สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสวันครูปีนี้นะคะ หนูก็ขอให้คณะเซอร์นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขกายสุขใจนะคะ หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ
หนูขออวยพรให้คณะเซอร์สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ
หนูขอขอบคุณคณะมาเซอร์ที่ให้ความรัก ความเมตตากับนักเรียนทุกคนในโรงเรียน และคอยจัดกิจกรรมดีๆให้พวกเราตลอดนะคะ
ขอให้มาเซอร์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนา มีวันที่ดีในทุกๆวันนะคะ พวกหนูรักมาเซอร์ค่ะ
หนูขอให้พระแม่มารี องค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน คุ้มครองคณะเซอร์จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีความสุขในทุกๆวันค่ะ
ขอให้มาเซอร์ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ขอบคุณสำหรับการดูแลนักเรียนทุกคนอย่างดีเสมอมา และขอพระเจ้าโปรดประทานพระพรให้มาเซอร์ทุกท่าน มีพละกำลังและสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างดีค่ะ
ขอให้มาเจอทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปลอดภัยจากโรคร้าย พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอขอบพระคุณพระเป็นเจ้าที่ทำให้เราได้มาพบกันนะคะ
ขอขอบพระคุณคุณครูและคณะเซอร์ทุกท่าน ที่อบรมดูแลและสั่งสอนพวกหนูมาเป็นอย่างดีนะคะ ขอขอบพระคุณที่ทุ่มเทและเอาใจใส่พวกหนูเป็นอย่างมากค่ะ หนูขออวยพรให้คุณครูและคณะเซอร์ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกสิ่งที่ท่านหวัง ทุกสิ่งที่ท่านปรารถนา สมหวังและสมปรารถนาทุกประการนะคะ
ก็ขอให้มาเซอร์และคุณครูทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอขอบคุณมาเซอร์และคุณครูทุกท่านที่คอยอบรมสั่งสอนหนูทั้งวิชาความรู้มารยาทและสิ่งต่างๆอีกมากมาย ตั้งแต่หนูก้าวเข้ามาอยู่ในรั้วแห่งนี้นะคะ
ครูไม่เพียงแต่สอนวิชาความรู้ แต่ครูยังสอนในสิ่งที่ครูรักและแสดงให้เห็น ครูไม่เพียงแต่เป็นครูของเรา แต่ครูยังเป็นนักปรัชญาและผู้นำทางทั้งหมดในหนึ่งคน พวกหนูขอขอบคุณคุณครูสำหรับทุกสิ่ง ที่ครูทำเพื่อพวกเรา สุดท้ายนี้ ขอให้คุณครูทุกท่านไร้จากโรคภัยไข้เจ็บ และมีแต่รอยยิ้มในทุกๆช่วงเวลาค่ะ
หนูขอขอบคุณมิสและมาสเตอร์ทุกท่านที่มอบความรักและความรู้ให้พวกหนู เนื่องในโอกาสวันครู หนูขอให้มิสและมาสเตอร์มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ก็ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่าคุณครูทุกคนทุ่มเทกับการเรียนการสอนของเราเป็นอย่างมาก ในฐานะตัวแทนของนักเรียนทุกคนก็ขอขอบคุณครูไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้พระเจ้าอวยพรมิสและมาสเซอร์ให้มีแต่ความสุขสมหวังตลอดปี เป็นมิสและมาสเซอร์ที่น่ารักของพวกหนูไปนานๆนะคะ
ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ให้คำอบรมสั่งสอนพวกหนู ทั้งในเรื่องวิชาการ คุณธรรมจริยธรรม รวมทั้งคอยให้คำปรึกษาพวกหนูในทุกๆเรื่อง ในโอกาสนี้ขอให้มิตรและมาสเตอร์ทุกท่าน มีความสุข อย่าได้มีเรื่องร้ายเข้ามาให้ทุกข์ร้อนใจ และคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ
ขอกล่าวขอบพระคุณคณะเซอร์ คณะครู ที่ดูแลพวกหนูเป็นอย่างดี ถึงแม้จะอยู่ในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า แต่คณะเซอร์และคณะครูก็ไม่เคยละเลยพวกหนู ยังคงดูแลพวกหนูและมอบวิชาความรู้ให้พวกหนูด้วยความใส่ใจอย่างสม่ำเสมอ เต็มที่กับการเรียนการสอน พวกหนูขอกราบขอบพระคุณที่ดูแลพวกหนูเป็นอย่างดีมาตลอดปีการศึกษา และเนื่องในโอกาสวันครูปีนี้ หนูขอให้พระแม่อำนวยพระพรคณะเซอร์และคณะครูให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นรอบตัว
ขอขอบคุณท่านอธิการินี คณะเซอร์ แล้วก็คุณครูทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยดูแลพวกหนูมาโดยตลอด ถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นสถานการณ์ที่น่ายากลำบากก็ตาม แต่ทุกคนก็ยังคอยดูแลเอาใจใส่พวกหนูอย่างเต็มที่ แล้วก็พยายามหาวิธีใหม่ๆมาเพื่อที่จะสอนพวกหนูโดยที่ไม่ติดขัด แล้วก็ได้ความรู้กันเหมือนเดิม ขอบพระคุณค่ะ
ถ้าหากว่าเธอฟังอยู่ อยากให้รู้ว่าคิดถึง และถ้าเธอฟังอยู่ อยากให้รู้ว่าฉันรอ ไม่ว่านานเท่าไร ใจฉันยังเฝ้าคอยสักวัน เรากลับมาพบกัน
มีกล่องหนึ่งใบใส่ความลับ กับกุญแจมาให้เธอ ก็เอาไว้เก็บเอาไว้ก็เซอร์ไพรส์ให้เธอได้ไหม อะบอกไม่ได้หรอกความลับ ว่ามีความรักอยู่ข้างใน เธอเท่านั้นอยากจะเห็นอยากจะรู้จะต้องใครใจ
ถ้าหากว่าเธอฟังอยู่ อยากให้รู้ว่าคิดถึง และถ้าเธอฟังอยู่ อยากให้รู้ว่าฉันรอ ไม่ว่านานเท่าไร ใจฉันยังเฝ้าคอยสักวัน เราก กลับมาพบกัน ถ้าหากว่าเธอฟังอยู่ บอกหน่อยเธอเป็นเช่นไร และถ้าเธอฟังอยู่ เธอคิดถึงกันบ้างไหม เธอรู้บ้างหรือเปล่า ว่าฉันต้องทนเหงาขนาดไหน ก็ได้แต่หวังในใจว่าเธอฟังอยู่ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ
ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกล หน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกล หน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งรีบกด leave ไปไหนกันนะคะน้องๆ เนื่องในโอกาสวันครู หลังจบคลิปนี้พี่ๆสภาขอเชิญชวนน้องๆทุกคนร่วมกันเปิดไมค์พูดคุย แสดงความรักและกล่าวสุขสันต์วันครูให้กับคุณครูที่น่ารักของพวกเรากันนะคะ